สวัสดีครับผมครูหมานสออินเตอร์ฟาร์มนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ ยินดีต้อนรับวันนี้วันที่อย่างเสาร์ห้าเนาะ เสาร์ห้าเป็นวันพุธวันพุธนะครับ ก็วันนี้ก็ตื่นเจ้าหน่อยเนาะเอาไก่ มาออกกำลังกายนะครับ ไก่หนุ่มๆเนาะ มาคุยมาเคลียร์เล่นดินเล่นทรายนะ ไอ้นี่ก็อยู่นี่ไปนะครับอันนี้ก็เอาไก่หนุ่มๆไป ไก่หนุ่มๆมีแววเนาะไก่หนุ่มมีแววแววดีนะครับ ร้อยร้อยน่าจะโอเคอยู่ระดับหนึ่งทั้งเล็กทั้งใหญ่ เนี่ยไอ้ตัวนี้ก็ ร้อยใหญ่หน่อยนะครับ เป็นเข้ามาหน้างอนนะครับ นะครับไก่ ไก่มันจะรอนะครับก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ก็จะเป็น นี่เป็นมารอนะครับมารอ ได้คุยได้เคลียร์ได้เล่นดินเล่นทรายนะครับ อาศัยลมของต้นลำไยเนาะนี่ <laughs> อาศัยลมต้นลำไยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ แต่นี่คือกลางวันมามันจะอันนี้น้อยนะครับ ช่วงบ่ายๆเขาว่าแดดมันจะ ส่องเนาะผมก็ต้องใส่อันนี้ไว้ก่อนแต่ตรงนั้นก็จะมีอันนี้อยู่นะครับ ใบลำไยอยู่นะหลายคนถามหานะครับถามหา ลูกอยากเห็นไก่นะ นะครับ นี่เป็นลูกผสมเนาะเป็นเชิง นี่ตัวนี้นี่ผมเห็นแล้ว เป็นไก่กระทัดรัดตีลำโตเนาะนะครับ ลำโตสมส่วนดีขนาดเลย รูปรอนะครับตัวนี้เป็นไก่ดีถอยเตะดีมากเลยนะครับ เตะดีมากเลย นะ <coughs> ขยับขยับขยับถอยขยับถอย ช่วงนี้ขออภัยด้วยนะครับผมมี ติดภารกิจค่ายลูกเสือด้วยนะครับต้องเตรียมงานค่ายลูกเสือ ต้อง ไปดูแลแม่ด้วยเนาะนะครับก็เลย ก็เลยมีงานเยอะนะครับช่วงนี้ แม่ก็ดีขึ้นแล้วครับขอบคุณหลายคนที่เป็นห่วงสอบถามเข้ามาเนาะ นี่เป็นเข้ามานะครับ วันนี้มาเจ้าหน่อยมีเวลาถ่าย ให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับตอนนี้แสงก็เริ่มสว่างแล้วนะครับ <coughs> ไม่มารอ นี่นะครับมีสถานที่แบบนี้ก็ดีไปอย่างเนาะ นะครับเนี่ยให้ เราได้เอาไก่มาอยู่กับธรรมชาตินะครับ เพราะว่าผมเองกับผมเป็นคนหนึ่ง ไม่ชอบยาฆ่าแมลงไม่ชอบอย่างอยู่แล้วเนาะดังนั้นเขาก็เลย สามารถที่จะนี่ได้นะครับเอาไก่มา เสียวเสียวไก่ปอพันธุ์นี่นะครับมันมาเตะกัน นี่นะครับ อัปเดตให้ทุกท่านได้ดู อัปเดตให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่า เขาก็ <coughs> ตอนนี้ไก่ก็มีเยอะอยู่แต่มัน มันยัง ติดนิดๆหน่อยๆนะครับยังมีความแข็งของ ยังมีอย่างห่วง เนาะ พอพันก็เข้ามา ก่อกวนละ ครับผมคลิปนี้ก็ขออย่าจบ คลิปนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าไปห้ามปาม ไก่ปอพัดก่อนเดี๋ยวมันจะเสียไก่นะ ครับผมคลิปนี้ขออย่าจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม